เขาพยายามจะครองบอลได้เรียกว่าครองบอลเหนือกว่าบาร์นพอสมควรแล้วกัน
อืม
ครับผม
ครับก็ถือว่าเป็นตัวหลักนะครับถ้าฝั่งขวานี่ยังเป็นเมอร์ฟี่ไหม ได้ไหมยังอยู่ไหม
เมอร์ฟี่ครับ
เมอร์ฟี่เนาะ
ยังอยู่ครับเพราะว่ามีเมอร์ฟี่น่าจะยึดตัวจริงแล้วครับตอนนี้
โอเค ครับ
ครับผม
กิมาไลท์ โทนาลี่ก็ยังอยู่
ฮิมาไลท์โตนาลี่แล้วก็โจลินตันหายเจ็บกลับมาแล้วตรงกลางนี่ถือว่า
อ๋อ
full team ครับตรงกลาง
ตรงกลางแน่นนะ
ไม่มีปัญหาตรงกลางแน่น นะครับ
ครับผม นะครับและหลัง
ตัวสามตัวบนก็หายไปหนึ่ง
สามตัวบนก็เป็นเมอร์ฟี่อีแซคแล้วก็บานใช่ไหมยังเป็นแบบตัวนี้
ตัว ใช่ ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคก็ต้องไปเล่น4-3-3เหมือนเดิมละเหมือนคราวที่แล้ว
ใช่ครับ ต้องเล่น 4-3-3
อืม
ใช่ใช่ครับ
อืม
ครับ
ถ้าไปดูฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ย
ซึ่ง 4-3-3ก็เป็นระบบ ครับผมครับ
โอเคตัวต่ออ่ะถ้าเป็น 4-3-3
จะบอกว่าคือ4-3คือมันเป็นระบบปกติของนิวคาสเซิลอยู่แล้วอะครับเพียงแต่ว่าถ้านิวคาสเซิลกองหลังอะมันสามารถลงพร้อมแบบเซนเตอร์สามตัวได้แบบนัดเจออาร์เซนอลนัดสองอะผมว่าไม่แน่เกมเนี้ยอาจจะ ฮาวอาจจะให้เล่นแบบนั้น แต่ว่าในเมื่อไม่พร้อมยังไงก็ต้องกลับไปเล่น4-3-3แน่นอนครับผม
อืม
แต่ว่ากองหลังก็ไม่ได้ full เพราะว่าแบ็กซ้ายลูอิสฮอลอ่ะเจ็บ
ครับ
ดังนั้นเลยต้องโยกลิฟราเมนโตมาเล่นแบ็กซ้ายแล้วเอาทิปเปีย ที่ปกติเป็นตัวสำรองลิฟราเมนโตเนี่ยมายืนตัวจริง ซึ่งตอนหลังก็ช้าลงไปเยอะครับ
อืม
นะครับเซนเตอร์เป็นผู้เดิมฟาเบียนแชร์กับ แดนเบิร์นที่เพิ่ง ล่าสุดได้เรียกติดทีมชาติอังกฤษไปด้วยครับ
อ่านะครับเบิร์นเนี่ยติดทีมชาติเซาเกตเรียกใช่ไหมครั้งแรกเลยใช่ไหม
แดนเบิร์นนะครับ ครั้งแรก ใช่ครับครับแล้วลิฟราเมนโตก็มีชื่อต่อเนื่องครับผม
อ่า ครับรู้สึกเขาไปเขาไอ้
ของทูเคิลเรียกนะครับ
ก็ทูเคิลเลียนโทษทีผมจำผิด
ครับครับ
เขามาพูดในตอนเรื่องเบิร์นเนี่ยมาพูดในตอนให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาแปลให้ฟังอีกทีนึง แล้วก็จริงๆแล้วเมื่อเกมนี้มันจะสนุกเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่มีอเล็กซานเดอร์อาร์โน
ครับ อ่าใช่เพิ่งเจ็บไป
อ่า เพิ่งเจ็บนะมันจะไม่มีตัวปิงตัวโยนตัวเปิดทางฝั่งคุณก็จะไม่มีอีกคนนึงอันเนี้ยโอ้ไม่
ครับ ครับ ใช่ใช่ ใช่
มันจะเจาะกันตรงฝั่งเนี้ยอันเนี้ยมันจะสนุกมาก
แต่ยังมีซาร่าครับยังมีซาร่านี่แหละ <laughs> ไอ้จุดสำคัญที่เอาไม่อยู่ครับ
เออทางนั้นมีซาร่า ทางคุณเนี่ยก็มีอีแซคเขาก็กลัวนะ